ส่งมาตรา สามสิบเก้า มา สองร้อยสี่สิบแปด งวดนะครับ จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบให้ คำถามจากทางบ้าน เราส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ส่งไป สองร้อยสี่สิบแปด งวด แล้วหยุดส่งถ้าอายุ ห้าสิบห้า จะได้รับบำนาญเดือนละเท่าไหร่คะนะครับ สอบถามมาจากคลิปวิดีโอเงินบำนาญชราภาพมาตรา สามสิบเก้า ส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่นั่นเอง อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเงินบำนาญ นะครับของประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า จะยึดนะครับ จะคำนวณจากฐานเงินเดือน ตัวเลขเดียวเลยคือ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ซึ่งจะเป็นฐานที่ใช้ในการคำนวณเงินบำนาญชราภาพด้วยเช่นเดียวกัน สองร้อยสี่สิบแปด งวดนะครับ หาร สิบสอง จะเท่ากับ จะเท่ากับ ยี่สิบจุดหก นะครับ ก็ต้องปัดลงนะ เพราะมันไม่ มันไม่ จำนวนปีไม่ถึง สิบสอง นะครับ มันก็ถือว่าไม่ได้ส่วนต่างในส่วนของ เงิน เงิน เพิ่มนะครับ เงินบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตีไปก็คือ ยี่สิบ ปีนะครับ ส่งมา ยี่สิบ ปี มาคำนวณกันนะครับ ยี่สิบ ปีด้วยจำนวนนะครับ ฐานที่ใช้คำนวณคือ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เพื่อหาจำนวนปีส่วนเกินก่อนนะ เท่ากับ ห้า ปี หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า มาจากการบวกเพิ่มทุกๆ สิบสอง เดือนนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ยี่สิบ บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ยี่สิบ บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ของ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทที่ทางคุณผู้ถามนะครับ จะได้รับนะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะ จะได้รับตลอดชีวิตเลยเป็นเงินบำนาญของ คุณผู้ชมนะครับ ในกรณี การส่งเงินประกันสังคมนะครับ ปีอื่นๆล่ะนะครับ ผมก็มีคำตอบมาให้ท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าคุณส่งมา สามสิบห้า ปีนะครับ ก็จะได้รับ สองพันสี่ร้อย บาท ส่ง สามสิบสี่ ปีนะครับ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด บาท ส่ง สามสิบสาม ปี สองพันสองร้อยห้าสิบหก บาท ส่ง สามสิบสอง ปี สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท ส่ง สามสิบ ปี สองพันสี่สิบ บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีจะได้รับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้รับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับ หนึ่งพัน แปดร้อยยี่สิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้รับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท ส่ง ยี่สิบห้า ปีได้รับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้รับ หนึ่งพันหกร้อยแปด บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้รับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้รับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท ส่ง ยี่สิบ ปีได้รับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท ส่ง สิบเก้า ปีได้รับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด บาท ส่ง สิบแปด ปีได้รับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท ส่ง สิบเจ็ด ปีได้รับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ บาท ส่ง สิบหก ปีได้รับ หนึ่งพันสามสิบสอง บาท ส่ง สิบห้า ปีได้รับ เก้าร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะ นี่คือจำนวน การส่งนะครับจำนวนปีเท่าไหร่ถึงจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมนะครับเท่านั้น คุณผู้ถามนะครับส่งมา ยี่สิบ ปีก็จะได้รับตามนี้เลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตราสามสิบสามส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทยสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสิบสาม สามเก้า สี่สิบ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ